เพลงดาบผีเสื้อระบำเคล็ดที่ 3 ผีเสื้อระบำต่อเนื่องเจ็ดท่า ชั่ว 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 เอื้อ เฮือก ตึง ชั่ว เปี้ย เปี้ย พอจะรู้อยู่แล้วว่าเราไม่อาจเทียบอาจารย์ได้ แต่ไม่คิดเลยว่าเราจะสู้กับอาจารย์ไม่ได้เลยแม้แต่เคล็ดเดียว นี่ก็คือความสามารถของสุดยอดเซียน 1 ใน 10 อันดับของนิกายเทวบุตรมารสินะ ต้องการเปลี่ยนการตั้งค่าวรยุทธ์อวตารหรือไม่คะ หืม ไม่ต้อง เริ่มต่อสู้ใหม่อีกครั้งค่ะ ฟึบ ทำไมหรือ จะลองอีกรอบงั้นหรือ <laughs> ลองดูดีกว่า กึกกึกกึก ยอดเคล็ด เตรียมตัวพร้อมหรือยัง ฮ่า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  ฟึบ พรึบ ยะ ฟึบ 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 ยะ เอ๊ะ เอ๊ะ เชงชง ชั่ว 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 เชงเชง สำเร็จ เคล็ดสุดท้าย ยะ หู ชั่ว ฟึบ เอ๊ะ อะ ตึก เออ ตุบ อะ อึก เออ ฮ่า ฮ่า บ้าจริง ขนาดใช้ยอดเคล็ดแล้ว ก็ยังสู้อวตารท่านอาจารย์ไม่ได้หรือนี่ หืม นั่นมัน ที่อวตารของท่านอาจารย์มีรอยดาบงั้นหรือ เปียะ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  เคล็ดสุดท้ายเฉียดโดนหว่างคิ้วด้วยแฮะ แต่ทุกแผลนั้นตื้นมาก ถ้าใช้เพียงกระบวนท่าดาบเราเหนือกว่าอวตารอาจารย์ แต่วรยุทธ์ระดับเซียนของท่านอาจารย์เหนือกว่าเราอยู่มาก เราจึงไม่สามารถทำให้อวตารบาดเจ็บหนักได้สินะ แค่ยอดเคล็ดธรรมดาไม่สามารถต่อกรกับเซียนการต่อสู้ได้เลย กว่าจะสอบระดับ 6 ของสำนักพักมารได้สำเร็จต้องใช้เวลา 4 ปี ภายใน 4 ปีเราจะต้องเหนือกว่าท่านอาจารย์ให้ได้ เริ่มที่อวตารก่อนก็แล้วกัน 4 วันต่อมา ลานประลองสำนักพักมาร บ้าจริง เมื่อวานเราใช้เวลาทั้งวันหมดไปกับการต่อสู้กับอวตารชอนมูกึม 10 คน แต่ก็สู้ได้แค่พอสูสีกัน ยังต้องฝึกอีกเยอะสินะ พวกเจ้าใช้เวลาพัก 4 วันอย่างคุ้มค่าหรือไม่ ฮะ ขอรับ ขอรับ อย่างที่ข้าบอกไปเมื่อ 4 วันก่อน ว่าวันนี้จะอธิบายเกี่ยวกับการสอบระดับ 3 และมอบโอสถมังกรมารให้กับพวกเจ้า ในการสอบระดับ 3 จะเป็นการสอบรูปขบวนดาบกลุ่มละ 12 คน <laughs> สิ่งที่หมอนั่นบอกเป็นความจริงสินะ เงื่อนไขขั้นต่ำในการสร้างรูปแบบขบวนดาบ 12 คนก็คือ ทุกคนจะต้องมีวรยุทธ์ขั้นสูงอยู่ในครอบครอง ปลึก การต่อสู้ขั้นสูงที่เป็นรูปขบวนทำลายล้างของดาบมารที่แสนเลื่องชื่อของสำนัก ตำราลับของเจ็ดดาบมาร หากพวกเจ้ากินโอสถมังกรมารและทำการฝึกฝนวิชาเจ็ดดาบมารอย่างต่อเนื่อง พวกเจ้าก็จะไม่มีปัญหาในการฝึกฝนวรยุทธ์ระดับสูงเลย จนถึงตอนนี้มีแต่เนื้อหาที่ไม่ยากเลย แต่ว่า <laughs> การสอบระดับ 3 จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนครบ 4 สัปดาห์ สิ่งที่พวกเจ้าต้องทำหลังจากสร้างกลุ่มรูปขบวนดาบสำเร็จก็คือ ปราบครูฝึกที่อยู่ด้านหน้าของพวกเจ้า ง่ายใช่ไหม เฮ้ยง่ายเหรอ ฮะ ฮะ ให้ปราบครูฝึกเนี่ยนะ ถ้าเป็นครูฝึกอย่างน้อยก็มีวรยุทธ์ขั้นเซียนแล้วไม่ใช่หรือ ข้าได้ยินมาว่าครูฝึกบางคนท่านบรรลุเซียนระดับสูงสุดแล้วด้วย บ้าจริง คิดแล้วเชียวว่ามันง่ายเกินไป ให้พวกเราประลองวรยุทธ์กับศิษย์ด้วยกันเอง ยังจะดีเสียกว่า ครูฝึกแต่ละท่านมีประสบการณ์ตั้งเยอะแยะ จะให้เราเอาชนะเขาได้ยังไงกัน เป็นอย่างที่ยอมพาบอกเราทุกอย่าง ถ้าอย่างนั้นก็เหลือเพียงการคัดเลือกหัวหน้ากลุ่มอย่างนั้นสินะ ขั้นตอนก่อนการสอบจะแตกต่างจากระดับ 2 โดยสิ้นเชิง คราวนี้ข้าจะมอบอิสระในการเลือกให้กับศิษย์ทุกคน พวกเจ้าจงพยายามเฟ้นหาสมาชิกเพื่อฝึกรูปแบบขบวนดาบซะ ถ้าอย่างนั้นข้าจะบอกวิธีการเลือกหัวหน้า แล้วก็จะมอบโอสถมังกรมารกับตำราลับของเจ็ดดาบมารหลังจากนั้นค่อยแยกย้าย เอ๊ะ ไม่ได้เลือกหัวหน้าจากคะแนนหรอกหรือ พวกเจ้าเห็นป้ายชื่อของครูฝึกที่อยู่ตรงหน้าหรือไม่ ภายใน 7 วันคนที่แย่งป้ายชื่อสีเหลือง จากครูฝึกทั้ง 17 คนได้ จะได้เป็นหัวหน้า เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้อ แย่งป้ายชื่อของครูฝึกงั้นหรือทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการไล่ออกจากสำนักทั้งหมดเลยนะฮึเดี๋ยวนะ ถ้าพวกเราแย่งป้ายชื่อของครูฝึกมาไม่ครบทุกคน กลุ่มก็ต้องลดลงสินะ เรามี 207 คน กลุ่มละ 12 คน 17 กลุ่ม อย่างน้อยก็มี 3 คนที่ถูกไล่ออกจากสำนัก การทดสอบรอบสุดท้ายคือการปราบครูฝึก โดยการใช้รูปแบบขบวนดาบ แต่จะให้แย่งป้ายชื่อครูฝึกตั้งแต่เริ่มเลยหรือ อย่าเพิ่งคิดว่ามันยากขนาดนั้นเลย ครูฝึกที่มีป้ายสีเหลืองจะไม่ใช้วรยุทธ์ขั้นสูงสุดของตน แต่จะสู้กับพวกเจ้าโดยใช้เพียงเจ็ดดาบมารเท่านั้น เรื่องแบบนี้จะไม่ให้คิดว่ายากได้อย่างไรขอรับ ครูชั้นเซียนใช้เพียงวรยุทธ์ขั้นสูง แต่ยังไงพวกเขาก็เป็นเซียนอยู่ดีนะขอรับ เอ้ย รู้แล้วว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร นั่นหมายความว่าการที่จะทำลายวิชาเจ็ดดาบมารได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว จะต้องมีความเข้าใจในกระบวนท่าดาบอย่างลึกซึ้ง พวกเขาไม่ได้กำหนดให้ใช้วิธีนี้เพื่อเพิ่มความยากเพียงอย่างเดียว การจะฝึกฝนและทำลายเจ็ดดาบมารภายใน7 วัน เป็นเวลาที่กระชั้นชิดเกินไป พวกเขาตั้งใจจะทำให้ศิษย์แต่ละคนรู้สึกว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ฮึฮึฮึสับสนอลหม่านอย่างที่คิด แหย่เล่นอีกสักหน่อยดีไหมนะ <laughs> พวกเจ้ายังมีเวลาอีก7 วัน ว่าแต่มีใครอยากจะประลองตอนนี้บ้าง ฟิวเงียบกริบ เฮ้ย คิดว่าอย่างน้อยน่าจะมีอาสาสักหนึ่งคน นี่เราคาดหวังมากเกินไปหรือเปล่านะ ถ้าแสดงความกล้าและความสามารถก็จะได้รับความสนใจมากขึ้น แต่แน่นอนว่าถ้าหากพ่ายแพ้ให้กับครูฝึกแล้วก็อาจจะให้ผลที่ตรงกันข้ามก็ได้ ฮึแสดงว่าไม่มีใครกล้าจะทดสอบเลยอย่างนั้นหรือ โอ้ ชอนมูยอน ผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อย แห่งพรรคนินมาน หัวหน้ากลุ่ม1ชอนยออุน หัวหน้ากลุ่ม8เจ้าเด็กนั่น แบ็กกี้ศิษย์ลำดับที่ 18 คนที่เอาชนะผู้ชิงตำแหน่งประมุขน้อยจากพรรคพิษมารทางชอนจงซอมจนได้เป็นหัวหน้ากลุ่มที่ 12 มีศิษย์ที่ข้าคาดไม่ถึงมาท้าประลองถึงสองคนด้วยกัน ชักอยากจะเห็นแล้วสิ โปรดติดตามตอนต่อไป มีศิษย์ที่ข้าคิดไม่ถึงมาประลองถึงสองคนด้วยกัน ชักอยากจะเห็นแล้วสิ หมอนี่เป็นคนที่แย่งตำแหน่งหัวหน้ากลุ่ม 12 ไปจากชอนจงซอม ได้มาเห็นใกล้ๆแล้วดูเป็นคนที่แข็งแกร่งไม่น้อยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าสายตาของพวกเจ้าดูมุ่งมั่นมาก ถ้าอย่างนั้นฝ่ายครูฝึกใครจะมาเป็นคู่ต่อสู้ของพวกเขาหรือ ตึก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 กลับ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  ครูฝึกประจำกลุ่ม1 8 และ 12 ออกมาสินะ ข้าอุตส่าห์บอกไปแล้วว่าอย่าใกล้ชิดกับศิษย์มากเกินไป พรางผู้อาวุโสสูงสุดครูฝึกโฮชินชาง โอ้ ตึกตึกตึก ท่านผู้อาวุโสออกโรงแบบนี้เราคงไม่จำเป็นต้องออกไปแล้วสินะพรึบครูฝึกประจำกลุ่ม 8 ตอนสอบระดับ 2 อิมพยอง ชอนยออุนจากนี้ไปเจ้าคงจะต้องหาทางเอาตัวรอดด้วยตัวเองแล้ว เพราะไม่ว่าเจ้าจะเจอกับใครใน3คนนี้ ก็ไม่มีผู้ใดคิดจะอ่อนข้อให้เจ้าแน่นอน เขาคงตั้งใจจะประลองกับศิษย์อื่น ที่ไม่ใช่กลุ่มที่ตนดูแล เพื่อไม่ให้ศิษย์ได้ตำแหน่งหัวหน้าไปครองในทันทีอย่างนั้นสินะ ครูฝึกโฮจินชาง ออกโรงแบบนี้ค่อยดูดีหน่อย เริ่มที่ศิษย์ลำดับที่1ที่เคยเป็นหัวหน้าของกลุ่มที่1ก่อนดีไหม ข้าเองขอรับท่านผู้นำ ครูฝึกประจำกลุ่ม 12 ตอนสอบระดับ 2 ยอซุน นี่เจ้าหมอนี่กล้าดียังไง เจ้าก็น่าจะรู้ว่าข้าหมายปองเด็กคนนั้นไว้แล้ว อภัยให้ข้าด้วยขอรับ หากรุ่นพี่ออกโรงก่อน เกรงว่าจะไม่ออมมือให้เขาเลยสักนิดสิครับ ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ไม่ชี้ ข้าคิดว่าชอนมูยอนเหมาะสมที่จะเป็นประมุขน้อยคนต่อไป ข้าไม่อยากให้เขาต้องมาอับอายที่นี่นะขอรับ ท่านผู้นำ ถ้าอย่างนั้นข้าขอประลองกับศิษย์ลำดับที่ 18 ขอรับ เอ๊ะ <laughs> ไปสะกิดต่อมโมโหของโฮจินชางเข้าให้แล้ว ศิษย์ลำดับที่ 18 ที่ตนเคยดูแล คงจะลำบากใจไม่น้อยเลยทีนี้ <laughs> ได้เลย ดีเลย เพราะข้าตั้งใจจะประลองกับชอนยออุนอยู่แล้ว <laughs> เขาทะเลาะกันแต่เราได้ประโยชน์ ครูฝึกประจำกลุ่ม 1 ตอนสอบระดับ 2 สั่งมุนยอ กึกกึก นาโน อย่าให้พลาดสักวินาทีเลย วิ่งวิ่ง เริ่มได้ ฟุบฟุบฟุบฝ่ามือเมฆาละมุนฟุบสุบสุบฟุบหรือว่าจะเป็นวิชาฝ่ามือเมฆาละมุนหนึ่งในสามสุดยอดวรยุทธ์แห่งสำนัก ได้ยินว่าเป็นหนึ่งในวรยุทธ์แสนจะล้ำเลิศพอๆกับวิชากระบี่นินมารเลย สมคำล่ำลือจริงๆ น่าเสียดายที่ต้องใช้เพียงเจ็ดดาบมารในการประลองคราวนี้อดใช้วรยุทธ์ส่วนตัวของข้าเลยพรวชั่วฟุบฟุบฟุบพุบเจ็ดดาบมารเคล็ดที่ห้า เอ๊ะ อะไรนะ เป็นเคล็ดดาบที่รู้สึกคุ้นตาเหลือเกิน ฟุบกึกฟุบฟุบยะฟุบย่อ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 ยอดเยี่ยมมากไม่หวั่นไหวแม้จะถูกสกัดกั้นการโจมตี แค่เห็นฝ่ามือที่เสริมพลังปราณก็รู้แล้วว่าเข้าขั้นเซียนสูงสุด แถมความสามารถในการเข้าใจกระบวนท่าก็ต่างจากศิษย์ทั่วไป หืม เอ๊ะ ถ้าดูแค่เพียงวรยุทธ์ก็ถือเข้าขั้นหัวหน้าแล้ว เจ็ดดาบมารเคล็ดที่สองพุบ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 เคล็ดที่สามข้าไม่คิดว่าเจ้าเป็นศิษย์แล้วนะพุบพุบสกัดกระบวนท่าวิชาฝ่ามือเมฆาละมุนที่เป็นวรยุทธ์ชั้นหนึ่งด้วยวิธีนี้หรือนี่ พุบพุบนี่นะหรือการต่อสู้ขั้นสูง เอ๊ะ ไม่มีทาง กระบวนท่ามีความแตกต่าง แต่เคล็ดดาบที่รวมเป็นกระบวนท่านั้น เหมือนกับเคล็ดดาบทำลายที่สลักอยู่บนศิลาไพลินเปียบเลย จะแตกต่างก็คือวิชาเจ็ดดาบมารจะมีทั้งหมด 12 เคล็ด มีเคล็ดน้อยกว่ากระบวนท่าดาบทำลายกว่าครึ่ง ซึ่งมีทั้งหมด 24 เคล็ด เราอาจจะยังมั่นใจอะไรไม่ได้ แต่ผู้ที่ฝากรอยดาบมากมายเอาไว้บนศิลาอาจจะเป็นดาบมารก็ได้อย่างนั้นสินะ กึกกึก ยะอึกอึ ตุบกึกกึกฟุบ ระดับกำลังภายในอยู่ขั้นสูงสุดใกล้เคียงกับเรา แต่มีมากกว่า ใช้วิชาเจ็ดดาบมารที่เป็นเพียงวรยุทธ์ขั้นสูง สกัดกั้นวิชาฝ่ามือของเราได้แบบนี้ แสดงว่ามีประสบการณ์สูงมาก สมกับเป็นครูฝึกจริงๆ ถ้าตอนนี้เราเอาชนะไม่ได้ ต่อไปก็คงจะเสียเปรียบยิ่งกว่านี้ ชึบ ช่วยไม่ได้ เปลี่ยนท่างั้นหรือ ตั้งใจจะคว้าชัยด้วยการใช้ยอดกระบวนท่าอย่างนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะเพิ่มพลังปราณให้ถึงขั้นสูงสุดเพื่อสกัดกั้นวิชานั้น ฟุบยะ วิชาฝ่ามือขวาต้องสกัดกั้นไว้ก่อนฟุบฟุบ ฟุบ ฮึบ เอ๊ะ ข้างซ้ายงั้นหรือ ปัง อึก ปะ ฟุบ กระบวนท่าก็เหมือนกับท่าก่อนหน้านี้นี่ แต่กลับสวนมาด้วยองศาที่ตรงข้ามกัน ทำให้รับมือยาก จะทำให้มือซ้ายใช้การไม่ได้อีกเลยชัว เยะ เอ๊ะ ชึก อึก เอะ โคม ฟึง วึง เย่เย่ฮัลโหลเย่เย่เย่ ไม่คิดเลยว่าจะเอาชนะครูฝึกได้ สร้างกระบี่ด้วยกำลังภายในถึงขั้นเซียนระดับสูงแล้วนี่นา ระดับแตกต่างจากศิษย์อย่างพวกเรามากๆเลย เย่เย่ฮู้สมแล้วเป็นคุณชายที่มาจากพรรคนินมาน ผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งประมุขน้อยที่สุดแล้ว เย่เย่ วิชาซ้ายหัตถาขวาดาบ และซ้ายดาบขวาหัตถ์ สุดยอดเซียนที่มีวรยุทธ์ติดอันดับสองของสำนัก โดยมีท่าไม้ตายคือการใช้วรยุทธ์ทั้งสองพร้อมกันเพื่อสลับสับเปลี่ยนขวาซ้าย เราได้ยินมาว่านอกจากมูจินวอนผู้นำพรรคนินมารแล้วไม่มีผู้ใดสามารถฝึกฝนวิชานี้ได้ แต่เขากลับฝึกฝนวิชานี้ได้อัจฉริยะจริงๆ พุบ เจ้ามีคุณสมบัติในการเป็นหัวหน้ากลุ่มสำหรับการสอบระดับ3แล้ว ขอบคุณขอรับ แย่งป้ายชื่องั้นหรือ รู้สึกคาใจทำไมเขาถึงใช้คำว่าแย่ง คนหนึ่งคนจะสามารถได้ป้ายชื่อแค่เพียงหนึ่งอันเท่านั้นงั้นหรือ เก็บความสงสัยเรื่องป้ายชื่อเอาไว้ก่อน เพราะการกระทำในตอนนี้จะเป็นตัวตัดสินอนาคตของข้า ข้าจะต้องพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าทุกคนให้ได้ โอ้ ใช้ได้เลยนี่ โอ้ ต้องมาปะทะกับครูฝึกอย่างเรา นอกจากจะไม่เก่งแล้วยังมีจิตวิญญาณในการต่อสู้แรงกล้า ข้าทึ่งในตัวเจ้าจริงๆ เพราะข้าคิดมาตลอดว่าเจ้าจะสอบไม่ผ่านตั้งแต่รอบแรกแล้วล่ะสิ <laughs> แต่ว่า หนทางที่น่าทึ่งของเจ้ามันจะสิ้นสุดตรงนี้ เด็กน้อยข้าจะเหยียบย่ำเจ้าต่อหน้าทุกคนเอง โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะขอรับ